อะไรมาพอดีกำลังตั้งกล้องแป๊บเดียวให้ตั้งตัวบ้าง
ตั้งตัวไม่ทัน ตั้งตัวไม่ทัน
ใช่
บุกบ้าง บุกบ้าง
อ๋อมาบุก
บุก บุก
เออ
บุกลังโจร ลังโจร นะดู โอเค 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 ก็ตำรวจมา
อ๋อเขา
ก็
ทำอะไร
ก็เดี๋ยวนี้มันยังไงอะตำรวจก็ต้องทำงานเยอะถูกป่ะ เพราะโจรเยอะ
อ๋อใช
แต่เดี๋ยวนี้โจ่รมันมาในรูปแบบออนไลน์ด้วยเนาะ
อืม
ถูกป่ะ เออข่าวทุกวันเลย
อ๋อ
มีโจรนั่นโกงนั่นโกงนี่โกงนี่โกงนั่น
ใช่อาชญากรรม เนาะเนาะ
อืม คราวนี้เนี่ย คือเอางี้ดีกว่าว่าใครจะมาหลอกเราหรือว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่หมอจะสอนทริคดูตรงไหนรู้ป่ะ
ดูตรงไหนคะ
ดูหัวนม
โอ้เหรอ
เออ
เออใช่ใช่มีเคสหนึ่ง
เออ ดูหัวนม ดูหัวนม คือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันแยกไม่ออก จะเปลี่ยน
อ๋อ
จะเปลี่ยนนายเป็นนางสาวด้วยถูกป่ะ
อ๋อใช่
เออ แต่ถามว่านางสาวมาเป็นนายก็จะมีถูกป่ะ
ก็มีนะ
เออ แต่หมอจะบอกว่าหลอกหมอไม่ได้หรอก
ดูยังไงอะ
หัวนม
อ๋อใช่ใช่
หัวนม อืม
มีเคสหนึ่งที่แบบมาปรึกษา แบบให้เขียนประวัติอะไรอย่างงี้หนูยังไม่รู้เลยนะ
อืม
จน จนหมออเล็กทักอะตอนขึ้นขึ้นไปปรึกษาถึงรู้ฮะอย่างนี้เลยอะ
อืม ใช่ คือหัวนมอ่ะผู้หญิงอ่ะมันจะดีไซน์อยู่ตรงกลางถูกป่ะ
เออ อ๋อ
แต่ผู้ชายมันจะออกข้างหน่อย
อ๋อ
เนาะ เออ ถึงแม้ผ่าตัดไปอะไรไปเนี่ย คือถ้าผมเป็นหมอเนี่ยผมดูออก พูดง่ายๆมาหลอกผมไม่ได้
อืม
จะแอปเสียงสองเสียงสามมาหลอกผมไม่ได้
อืม
ถูกป่ะ เออ หลอกไม่ได้ มันสั้นไหมประมาณนี้
วันนี้ นี่ สงสัยอะ
ว่า
หนูอยากรู้ว่าว่า เคสระหว่างเคสเสริมหน้าอกผู้หญิงแท้กับสาวสองเนี่ยมันต่างกันไหมหมอ
เอางี้ก่อนกลับมาเรื่องนี้ก่อน หมอไม่ต้องเปิดจิมิดู หมอ เปิดนมดู รู้เลยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
อ๋อ
เออ เออ แล้วก็ อะไรเมื่อกี้ถามอะไรนะ
คือถ้าอย่างการเสริมหน้าอกระหว่างของสาวแท้กับสาวสองเนี่ย ต่างกันไหม
ต่าง ต่าง ผมอยากจะบอกว่าไม่มี pattern ตายตัว พวกนี้เขาเลยเรียกว่าการประกอบวิชาชีพและศิลปะถูกป่ะ
อืม
อนาคตอ่ะคนเนี่ยเข้าไปที่เครื่องอนาคตก็สแกนได้แล้วเป็นอะไร ผลแลบเนี่ยเดี๋ยวนี้เข้าคอมเอ็กซเรย์เนี่ยเข้าคอมได้หมด
อ่า
แต่ศิลปะเนี่ยจะบอกว่าผู้หญิงต้องแบบนี้ผู้ชายต้องแบบนี้กระเทยต้องแบบนี้แบบนี้ ผมว่าไม่มี pattern ตายตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้หญิงไทยไม่ไม่ค่อยมีนม
อ๋อ เออเนาะ
เออไม่ค่อยมีเป็นทุนเดิม มันเป็น เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ fingerprint ดีกว่าอ่ะ
อ๋อ
เออสแตมป์มาถูกป่ะกลับไปบ้านไปเปิดนมตัวเองดูก็ไม่ค่อยมีอ่ะ ถูกปะโกยนะ ไม่ต้องไปนั่งกินหรอกเกาคงเกาเครืออะไรพวกเนี้ยเสริมไปเลยส่องกล้องส่องกล้องไม่มีสายเดรนพักฟื้นเร็วใช้ของดีๆถูกปะถ้าไม่รู้อะไรก็กดดู
อืม
Facebook หมอ เนาะไม่รู้อะไรก็เดี๋ยวส่ง คิว อาร์ code ให้ ไลน์ เนาะทักไปที่แอดมินแอดมินเขาให้คำแนะนำนะฮะอันนี้ยังเป็นราคาที่ผมว่าซุปเปอร์คุ้มอะ เทคโนโลยีก็ของเยอรมัน ซิลิโคนก็ระดับโลกเนาะ คืออนาคตมันต้องขึ้นหมดแหละครับเพราะผมทำไม่ทัน
อืม
เนาะเพราะว่าเราไม่ได้เน้นปริมาณเราเน้นคุณภาพ เนาะที่มันไม่ทันเพราะมันเน้นคุณภาพไง
อืม
สงสัยอะไรอีกปะ
ไม่สงสัยละ
ไม่สงสัยละตอนนี้ก็ดูไปแล้วเนาะไม่ต้องไปเปิดเขาดูแล้วเนาะเปิดนมดูเออเดี๋ยวกลับไปบ้านก็ไปดูเธอฉันขอดูนมเธอหน่อย
อ๋อ อ๋อผู้ชายกับผู้หญิงแบบนี้
แฟนอะเนาะ เออผู้ชายผู้ชายก็ไปขอดูนมผู้ชายอ๋อเป็นยังไงก็จำไว้ว่านมผู้ชายเนี่ยมันแบะออกข้างนมผู้หญิงมันอยู่ตรงกลางถูกปะ
อ๋อ อ๋อแบบนี้นี่เอง
เออเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะ
ได้เลยได้เลย
นมผู้หญิงอยู่ตรงกลางเนาะคราวนี้ก็ไม่มีใครมาหลอกเราได้ละได้ที่จะไปทะเลาะกันแทบตายบอกว่าเปลี่ยนนายเป็นนางเนี่ยดูนมบอกใครใครสอนมาหมอเล็กสอนมา
ค่ะ
โอเคเนาะ
โอเค ค่ะ
take home message ไม่สรุปละวันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
Doctor Alex Aesthetic Clinic.